สวัสดีเพื่อนทุกคน วันนี้จะมาทำ ผ้าปิดจมูก ผ้าปิดจมูกหูดัง โดยแกะเอาอันนี้ออกมาเป็นแม่แบบก่อน เสร็จแล้ว เราจะตัดเลยจากแบบอันนี้ไปอย่างละหนึ่งเซน มันจะได้ความกว้าง ยี่สิบ เซน ความกว้าง สิบแปด เซน ความยาว ยี่สิบ เซน นี่มาถึงนี่ ยี่สิบ เซน จากนี่มาถึงนี่ สิบแปด เซน แล้วเราก็จะตัดออก เพื่อนที่มีผ้าอยู่ในบ้าน หามาเลยค่ะ ตัดใช้เลย ก็มันก็จะเป็นผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายจะดีที่สุดหรือผ้าไหม อันนี้หาได้แบบนี้คือผ้าสีขาว ก็ตัดไปเลยขนาด ยี่สิบคูณสิบแปด เซนติเมตรค่ะ เราจะทำแบบง่ายๆ เราทำเหรียญแบบอันนี้ เราจะทำแบบวิธีซักได้ ทำเสร็จแล้วเราจะถอดไปซักได้ เพราะผ้าปิดจมูกตอนนี้มันหายากและราคาแพง เราทำวิธีแบบซักได้จะดีกว่า ช่วยประหยัดเงินได้เยอะ เราก็จะได้หนึ่งชิ้น เสร็จแล้วอีกหนึ่งชิ้น เราก็จะมาตัดเหมือนกัน สิบแปดคูณยี่สิบนิ้ว ทำแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขอโทษค่ะไม่ใช่ยี่สิบนิ้ว ยี่สิบเซน ก็เอาแผ่นเมื่อกี้มาแทบอีกหนึ่งแผ่นเราทำเลยขอบจากตัวอย่างอันนี้ อันนี้ของจริง เราทำเลยขอบจากตัวตัวอย่างอันนี้มาอย่างละหนึ่งหนึ่งเซน เพื่อที่เราจะเย็บข้าง เย็บข้างด้านนี้และเย็บข้างด้านนี้ เดี๋ยวเราไปเย็บกันค่ะ ก่อนจะเย็บเราต้องพับให้เหลือ ให้เหลือนิดเดียวแบบนี้ อันนี้มันพับมันพับมีมาพับสาม แต่เราจะพับครั้งเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้สอดไปด้านในขีดขอบลงมาเข้ามาหนึ่งเซน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเย็บตรงนี้ เป็นสิบหกเซนด้านใน เพราะว่าเราเผื่อเย็บไปเมื่อกี้แล้ว สิบแปดเซน ทีนี้เราก็ วัดจากนี่มานี่มันเป็นสามเซนแล้วก็เอามาสามเซนเหมือนกัน ตรงนี้ แล้วจากตรงนี้มาถึงนี่มันเป็น สามเซนแล้วก็เป็นแปดเซน จากนี่มาถึงนี่แปดเซน คือจะวัดจากหัวมุมนี่มาหานี่สี่เซนแล้วก็นี่แปดเซน แล้วก็มาตรงนี้สี่เซน ข้างบนด้านนี้ก็เหมือนกัน วัดจากข้างบนมาข้างล่างสี่เซน เสร็จแล้วตรงกลางก็แปดเซน แล้วที่เหลือนี่ก็เป็นสี่เซน ทีนี้เราก็จะมาขีด เส้นระหว่างนี่มานี่ซ้ายมาขวา คือผ้านี่มันค่อนข้างลื่นไปลื่นมาแบบว่า ผ้านี่มันไม่ ไม่อยู่ตัวมันเลื่อน เนี่ยค่ะมันก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ นี่มาถึงนี่สิบแปดเซนนี่มานี่นี่สี่นี่แปดสี่ขีดเส้นมาตรงกลางเดี๋ยวเราก็จะไปเย็บค่ะ ใช้เข็มกลัดการผ้าเลื่อนไปมา เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ดึงผ้าเข้ามา ให้มันพับเข้าหากันครึ่งต่อครึ่งแบบนี้ ก็จะมีเส้นระหว่างเส้นนี้เส้นนี้ก็จะเป็นพับพับแบบนี้ลงมา ทีนี้เราก็จะมาเย็บฝั่งด้านบนนี้ฝั่งเดียวด้านเดียวนะคะ เย็บฝั่งเดียวเดี๋ยวเราจะไปรีด หลังจากเมื่อกี้เราเย็บด้านนี้ด้านเดียวเสร็จไปแล้ว เราก็จะดึงเข็มหมุดออก แล้วเราก็จะ กลับด้านรีด เราก็จะ รีดให้ตรงนี้มันอยู่ด้านใน รีดด้านในเพื่อเหมือนกับเหมือนกับเราเย็บหมอนนะเพื่อนเพื่อน อันนี้สรุปแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นด้านข้าง แล้วมันก็จะเหลืออีกด้านข้างหนึ่งที่จะให้เราเย็บ แต่ทีนี้ เราจะไปเย็บริมด้านในนี้พับเข้ามาอีกหนึ่งเซน ทั้งทั้งสี่ด้านเลย เออสองด้านด้านนี้กับด้านนี้ เดี๋ยวเราพับรีดเป็นรอยไว้เลยเพื่อให้มันง่ายๆ พับเข้ามาหนึ่งเซนอันนี้ผ้า ผ้านี่มันลื่นนะเพื่อน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันหนึ่งเซน แกะเอาคือว่า ผ้ามันลื่นมาก เราต้องหาผ้าฝ้ายที่แบบอยู่ตัวอันนี้ผ้า เนี่ยค่ะ มันก็จะได้เป็นริมแบบนี้ แล้วเราก็พับครึ่งอีกที พับเพื่อว่าเราจะเย็บ ที่เหลืออีกด้านเราก็รีดเหมือนกัน เมื่อกี้เราขีดด้านเดียวตรงนี้ไม่ได้ขีดแต่ไม่เป็นไรเราก็พับเข้ามาประมาณครึ่งเซนเหมือนกัน อันนี้คือพับเพื่อจะเย็บ พับลงไป ก็พับข้างละหนึ่งเซน ก็กลับมาเหมือนเดิม เราก็จะรีดตรงเมื่อกี้ที่เราพับตรงกลาง มันก็จะได้เป็นแบบนี้พอดีเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปเย็บข้าง วิธีเย็บข้าง เราก็กลับออกมาเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูขั้นต่อไป ทีนี้เราก็จะมาเย็บที่เก็บริมหัวกับท้าย ทำทั้งสองด้านเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บตรงรอยพับเมื่อกี้ตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้นิดหน่อยตรงกลางพอดีที่เราพับไว้ คือเราใช้เข็มหมุดกลับไว้ตรงที่เราพับตรงกลาง เพื่อที่ เพื่อที่เราใส่แล้วจมูกตรงจมูกมันจะได้เปิดออกมา ทีนี้เราก็จะมาตัดเล็มส่วนที่ไม่ต้องการออก เสร็จตรงที่มันไม่สวยทิ้ง เสร็จได้ที่มันกระลุ่งกระลิ่งลุหลุดอยู่ แล้วตรงกลางนิดๆหน่อย เอาออกไป ตัดให้มันดูเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเย็บด้านข้างอีกที เหมือนกับที่เราทำหมอนเลยเพื่อน ทำแบบหมอน ทำแบบหมอนนูนเลย แต่ว่าตรงกลางมัน ทีนี้เราก็จะเอาไปรีดอีกที ให้มันดูเรียบร้อย กลับด้าน ตัดแต่งริมให้สวยงาม ทีนี้เรามาก็มากลับด้าน กลับด้านเป็นแบบนี้แล้วเราก็ไปรีดให้มันสวยงาม